โปรแกรมจิต ดึงดูดความโชคดี ทุกวัน ดึงดูดความโชคดีตั้งแต่เช้า ตลอดวัน ทั้งวันจนถึงก่อนนอน ดึงดูดความโชคดี ฉันโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดี จักรวาลรักฉัน จักรวาลอวยพรให้ฉันโชคดีทุกวัน ทุกๆเช้าวันใหม่ ฉันจะได้รับแต่โชคลาภ โชคดี จักรวาลดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดมาให้ฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้พบเจอแต่คนดีๆ งานดีๆ บรรยากาศดีๆ เหตุการณ์ดีๆ สังคมดีๆ เพื่อนดีๆ ฉันโชคดีทุกอย่าง วันนี้การงานของฉันราบรื่น ผู้คนที่พบเจอฉัน มีแต่คนอารมณ์ดี พูดจาดี อัธยาศัยดี เจรจาดี ฉันประสบกับความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำในวันนี้ ฉันโชคดีที่สุด ฉันมีธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงานของฉันเจริญก้าวหน้า การเจรจาสำเร็จทุกอย่าง ได้ผลกำไรมหาศาล ได้คู่ค้าลูกค้าที่ดี ฉันหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง มีเงินทองมากมาย มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ ค้าขายร่ำรวย มั่งคั่ง ผลกำไรงดงาม งอกงาม ธุรกิจการงาน เจริญ รุ่งเรือง ทำรายได้ให้ฉันมากมาย มหาศาล ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ทรัพย์สินเงินทอง มากมาย เงินทองมากมาย ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันโชคดีที่สุด จักรวาลมอบแต่สิ่งดีๆให้ฉัน ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆ ฉันโชคดี ฉันดึงดูดแต่ความโชคดี ฉันเจอแต่สิ่งดีๆ ฉันโชคดี ฉันโชคดีที่สุด จักรวาลส่งต่อแต่ความโชคดีมาให้ฉัน ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาล ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ที่จักรวาลจัดสรรและอวยพรให้ฉันโชคดี ให้ฉันมีความสุข ให้ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี ฉันมองโลกอย่างสดใส สวยงาม โลกช่างงดงามเหลือเกินสำหรับฉัน ฉันมีแต่พลังบวก จักรวาลส่งต่อ แต่ความโชคดี ส่งต่อพลังบวก พลังงานดีๆให้ฉันตลอดมา ฉันส่งต่อพลังจากจักรวาล และฉันก็ดึงดูดแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวก เพื่อที่ฉันจะส่งต่อพลังงานดีๆ ให้กับผู้คนรอบข้างฉัน พ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง ผู้คนมากมายในสังคมที่แวดล้อมกับฉัน คนที่ฉันพบเจอทุกคนได้รับพลังงานดีๆ และได้รับความโชคดีไปจากฉันด้วย ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีแต่ความโชคดี ฉันมีความสุข และฉันก็จะส่งต่อและมอบความสุขกายสบายใจ เผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นๆด้วย ฉันมีความสุข ฉันมีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรง ฉันเป็นคนจิตใจดี จักรวาลจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีให้ฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี จักรวาลรักฉัน ฉันรักจักรวาล จักรวาลดึงดูดแต่สิ่งดีๆให้ฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่างกายของฉันแข็งแรง สมบูรณ์ ฉันมีสุขภาพจิตที่ดี สุขภาพกายและสุขภาพใจของฉันดีเยี่ยม ฉันสงบสุข ฉันรักและเคารพตัวเอง ฉันมีจิตวิญญาณที่สงบสุข มั่นคง และยอดเยี่ยม ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันมีความหมาย ชีวิตฉันดี ฉันมีชีวิตที่มีเป้าหมาย และฉันก็โฟกัสกับเป้าหมายของฉันตลอดเวลา ฉันทำทุกอย่างได้ตามเป้าหมาย และฉันก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการเสมอ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนที่มีพลังงานดีๆ จักรวาลรักฉัน จักรวาลส่งมอบพลังงานดีๆ และส่งมอบโชคดีให้ฉันตลอดเวลา ชีวิตฉันเกิดมาเพื่อเป็นคนโชคดี เกิดมาเพื่อเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในทุกๆการเดินทางไปไหนมาไหนของฉัน ก็ไปได้อย่างราบรื่น ปลอดภัย ถึงที่หมายตรงเวลา และปลอดภัยในทุกๆเส้นทางที่ฉันเดินทาง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันจะได้รับแต่เรื่องดีๆ ก่อนใครๆเสมอ เพราะว่าฉันเป็นคนโชคดี จักรวาลรักฉัน จักรวาลส่งมอบแต่โชคดี และเรื่องราวดีๆ ส่งมอบพลังงานดีๆ ให้ฉันเสมอมา ฉันมากับโชคดี ฉันมากับโชคลาภ ฉันมากับเรื่องราวดีๆ ในทุกๆวัน ตั้งแต่เช้า ฉันอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ฉันเดินทางเที่ยวได้รอบโลก ฉันไปได้ทุกที่ ที่ที่มีแต่ความสุข บรรยากาศดีๆ ฉันอยากเดินทางไปกับครอบครัว คนรัก ญาติพี่น้อง ฉันสามารถที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวในที่ที่ฉันอยากไป ฉันส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคนได้ ฉันโชคดี ฉันมีความสุขกับการได้ท่องเที่ยวรอบโลกที่ปราศจากอันตราย การเดินทางไปไหนมาไหนทั่วไปของฉัน สุดแสนจะสะดวกสบาย และไม่มีอันตราย ฉันเป็นคนโชคดี และฉันก็จะส่งต่อความโชคดีไปให้กับคนอื่นๆ ที่ฉันติดต่อด้วย ทุกๆคนรอบกายฉัน ทุกๆสังคมที่ฉันอยู่ มีแต่ความโชคดี มีแต่สิ่งที่ดี มีแต่พลังงานดีๆ มีแต่ความสุข ฉันเป็นคนโชคดี จักรวาลจัดสรรความโชคดีมาให้ฉันในทุกๆวัน เริ่มต้นตั้งแต่ในเช้าวันใหม่ จักรวาลรักฉัน ฉันรักจักรวาล จักรวาลส่งมอบแต่เรื่องดีๆ โชคดีๆ ส่งมอบพลังงานดีๆ ให้ฉันตลอดเวลา ฉันมีพลังงานดีๆ ในการทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ได้อย่างประสบความสำเร็จ ฉันส่งมอบทุกสิ่งที่ดี ให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวฉัน สังคมของฉัน ทุกๆที่ที่มีฉัน พลังงานจะจัดสรรความโชคดี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสมบูรณ์พูนสุข ให้อย่างเหลือเฟือ ฉันมีทุกอย่างเพียบพร้อม และพร้อมที่จะส่งมอบให้กับทุกๆคน ฉันแบ่งปันความสุข ความโชคดี พลังงานดีๆ ให้กับผู้คนรอบตัวฉันได้ จริงๆ ทุกๆคนก็จะมีแต่ความโชคดี ฉันมีความสุขในทุกๆเช้าที่ตื่นลืมตาขึ้นมา ฉันรับรู้ได้ว่า จักรวาลรักฉัน และจักรวาลก็จะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีไว้เพื่อฉันเสมอ พลังงานดีๆในระหว่างวัน จักรวาลก็ส่งมอบความโชคดีและพลังงานดีๆมาให้ฉันตลอดเวลา ฉันจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวฉันในระหว่างวันได้อย่างดี และหลังเลิกงาน ฉันสามารถปล่อยวางทุกอย่างได้อย่างไม่มีปัญหา ฉันทำงานสำเร็จวันต่อวัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันจัดการมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย สร้างรายได้มหาศาล ผลกำไรมากมายมหาศาล ทั้งวัน ทุกวัน ในทุกๆกิจการ ธุรกิจการงานที่ฉันทำ และฉันรับผิดชอบ ก่อนนอน ฉันจัดการกับเรื่องราวในสมองและในจิตใจฉันได้อย่างหมดจดและแสนงดงาม จักรวาลช่วยให้ฉันจัดสรรทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ฉันมีพลังงานดีๆ ฉันสามารถที่จะพักร่างกายและจิตใจของฉันได้อย่างสงบ ปล่อยวางทุกอย่างได้ดั่งใจคิด อย่างที่ต้องการ ฉันพักผ่อนได้เต็มที่ ฉันผ่อนคลาย หลับสบาย ผ่อนคลาย สบายกาย สบายใจ ฉันขอบคุณร่างกายของฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรง ฉันผ่อนคลาย สมองและจิตวิญญาณของฉัน ผ่อนคลาย ในทุกๆวัน ฉันหลับสนิท ฉันพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ฉันนอนเต็มอิ่มทุกวัน ฉันมีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง ผ่อนคลาย และสงบสุข ฉันเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ฉันนอนหลับยาวถึงเช้าวันใหม่ ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตฉันมีแต่เรื่องดีๆ ชีวิตฉันโอบล้อมและอบอวลไปแต่ความโชคดี และฉันมีความสุขมากๆ ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล จักรวาลรักฉัน ฉันรักจักรวาล จักรวาลส่งมอบพลังงานดีๆ จักรวาลทำให้ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันรักตัวฉัน จักรวาลรักฉัน ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันรักความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดี โชคดีจริงๆเลย ชีวิตฉันโชคดีมากๆ โชคดีทุกอย่าง โชคดีจริงๆ ชีวิตฉันสมบูรณ์ เพียบพร้อม แสนดี ทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน เพียบพร้อม มั่งคั่ง สมบูรณ์ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ส่งมอบแต่สิ่งดีๆ ส่งมอบความโชคดี ส่งมอบเรื่องดีๆ ส่งมอบพลังงานดีๆ ส่งมอบความโชคดีให้ฉัน ตั้งแต่ฉันลืมตาตื่นตอนเช้า จนถึงหลับตาลงในตอนกลางคืน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆความโชคดี ขอบคุณโชคดี ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ขอบคุณทุกๆความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันโชคดี ฉันโชคดีในทุกๆวัน ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ฉันรักจักรวาล ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันโชคดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ